สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับนุชเพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ วันนี้นุชจะพาไปดูเจ้า Honda City 1.5 SV นะคะ สำหรับใครที่สนใจรถมือสองนะคะ สามารถติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะคะ วันนี้นะคะนุชจะพาไปดูเจ้าตัวนี้กันเลยค่ะ ค่ะสำหรับตัวนี้นะคะจะเป็น Honda City 1.5 SV นะคะ เลขไมล์อยู่ที่ 71,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 489,000 บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้นะคะน้องมากับสีเทานะคะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นตัวสัญลักษณ์ของ Honda สีแดงนะคะ ก็คือสวยกันมากๆเลยนะคะ มีพร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้มาดูส่วนของยางกันนะคะ เป็นยางใหม่จากโรงงานเป็นแม็กอัลลอยนะคะ จากโรงงานกันเลยนะคะ ตัวนี้ล้อยางยังใหม่และแม็กก็ยังดูใหม่มากเลยนะคะ และด้านหลังนะคะ สวยมากเลยนะคะ นี่กันเลยค่ะ ด้านหลังจะมีป้าย Honda สีแดงอยู่เลยนะคะ และมาดูที่เก็บสัมภาระข้างหลังกันเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ชอบไปเที่ยวต่างจังหวัดหรืออะไรยังไงนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะที่เก็บของด้านหลังนี่คือกว้างมากสะดวกสบายกันเลยค่ะ และเรามาดูด้านหน้าข้างในรถกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ยังใหม่เป็น พวงมาลัยนะคะ จะมีป้าย Honda สีแดงไว้เลยนะคะ สำหรับใครที่ได้รถคันนี้ไปนะคะ ก็คือไม่ต้องแต่งเพิ่มเลยค่ะ ยังสวยเหมือนเดิมเลยนะคะด้านหลังคนขับนะคะก็คือกว้างมากเลยนะคะ สามารถนั่งได้ถึง 3 คนเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ